สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็ถึงขวบที่จะต้องฉีดยาฆ่าแมลงแล้วนะ ของผมเนี่ยผมจะฉีด อ่าสิบห้าวันนะครับ ฉีดครั้งหนึ่งนะ อ่าแมลงที่ผมเจอณที่นี่นะที่ที่สวนของผมเนี่ยนะก็คือผมจะเจอพวกเพี้ยนะครับ เพี้ยจักจั่นเพี้ยกระโดดพวกนี้นะครับไรแดงนะครับ แล้วก็จะมีพวกแมลงปีกแข็งแมงอีนูนพวกนี้นะครับ อ่าแล้วก็มีเชื้อรานะ ผมใช้อยู่ประมาณสี่ตัวนี้นะครับ แต่ว่าผมจะ สลับกลุ่มกันไปนะ อย่างอย่างพวกเอ่อ อ่าเพี้ยพวกเพี้ยเนี่ยก็มันจะมีตัวยาหลายตัวยานะครับ มันจะมีหลาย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 ตัวยาเลย ผมก็จะสลับใช้กันนะ เพราะว่าผมจะไม่ใช้กลุ่มเดียวนะครับ เพราะกลุ่มเดียวเนี่ย พอใช้ไปนานๆนะมันเกิดการอาการดื้อยาได้นะครับ อ่า แล้วก็ที่สำคัญคือผมจะใช้จับใบนะ ทุกครั้งนะผสมเข้าไปนะครับ ตัวยาผมหลักๆเลยนะครับ ที่ที่ที่เจอนะ คือที่ผมใช้ตลอดเลยทุกสิบห้าวันเลยก็ประมาณนี้นะครับส่วน เชื้อรานี่คือผมจะใส่ทุกสิบห้าวันเลยนะ ส่วนพวกเพี้ย พวกยาฆ่าเพี้ยพวกนี้ จะสลับกลุ่มกันนะครับ ยาฆ่าเพี้ยยาฆ่าแมลงปีกแข็งเนี้ย ผมจะสลับกันนะครับ ก็คือพวกนี้ก็คือหาซื้อตามร้านเคมีภัณฑ์ร้านขายปุ๋ยทั่วไปได้เลยหมดเลยนะครับ ไปซื้อก็บอกว่ายากำจัดเชื้อรานะครับอ่าแล้วก็มียากำจัดเพี้ยนะครับ เพี้ยมันก็จะแบ่งเป็นเพี้ยแป้งนะครับ เพี้ยจักจั่นเพี้ยกระโดดหลายๆเพี้ยนะ ถ้าจะให้ดีก็คือให้ใช้สลับกันนะครับ มันจะมีหลายตัวยานะ ก็คือให้สลับกันไปนะ เราอย่าใช้ตัวยาเดิม ซ้ำตลอดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดอาการดื้อยานะครับ แล้วก็ อัตราส่วนผสมมันก็จะมีบอกอยู่ข้างขวดอยู่แล้วนะครับ ของพวกนี้นะครับ มันจะมีส่วนผสมส่วนของผมผมก็จะใช้นี่นะครับ ดึงนะ เพราะว่าผมใช้ผมพ่นครั้งหนึ่งก็สี่สิบต้นของผมมันเป็นทุเรียนเล็กนะ ผมก็ใช้ประมาณแค่สิบลิตรแค่นั้นเองนะครับ มันก็จะมีบอกอยู่นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ อัตราส่วนผสมนะครับ ก็คือยี่สิบมิลลิลิตรต่อน้ำยี่สิบลิตรนะ ผมฉีด สิบลิตร ผมก็ดึงแค่ สิบมิลนะครับ อ่า อ่าโอเคนี่นะครับสิบมิลนะครับ ก็ผสมเข้าไปครับ แล้วก็การการผสมยาเนี่ยก็คือไม่อยากให้ผสมหลายชนิดเกินไปนะครับ อย่างของผมเองเนี่ยผมก็จะใช้อยู่ประมาณนี้นะสี่สี่ตัวยานะครับสี่ตัวยาสี่หรือห้าตัวยาประมาณนี้นะครับ ไม่ไม่ควรเกินนะ ก็ควรที่จะสลับสลับกลุ่มกันไปนะครับ อันนี้มัน อ่าสี่สิบมิลลิลิตรนะครับ ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะ อ่า ล้างสลิงนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้ยามันจะได้ไม่ไม่ตีกันนะ นะครับ อันนี้ก็เป็นเพี้ยนะครับ เพี้ย
คุมไข่ด้วยตัว
เพี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ มันจะมีตัวยาที่ใช้สำหรับคุม คลุมไข่นะครับก็คือไม่ให้ไข่เขา เจริญเติบโตได้อะไม่ให้เขาเกิดเป็นตัวก็มีนะครับ แนะนำให้ใช้ด้วยนะตัวนั้นนะคุมไข่โอ้ย นี่ยังไม่ได้เปิดเลยนะ ฝาเปิดไม่ออก ตัวนี้ก็ ยี่สิบมิลลิลิตรนะครับเหมือนกัน นะครับ อ่าครับ อ่าเสร็จแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นเชื้อรานะ เชื้อรานี่คือ อ่าผมจะฉีดตลอดนะครับเพราะว่าเชื้อราเนี่ย เป็น เป็นโรคที่ทำให้ทุเรียนตาย เยอะที่สุดนะครับ เป็นโรคที่ทำให้ทุเรียนเราตายเยอะที่สุดนะตัวนี้ก็ อ่า สามสิบมิลลิลิตรนะครับ สามสิบมิลลิลิตรผมก็จะต้องใช้สิบห้านะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า โอเค นี่นะครับ ยาเชื้อรานะเพราะว่าอย่างที่บอกครับ ทุเรียนเนี่ยเขา อ่าโรคที่เขาตาย ที่เจอเยอะที่สุดก็เป็นพวกเชื้อรานะครับ ไอ้ไอ้ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่อ่าไม่ได้กำจัด ทุก ทุกทุกเชื้อรานะไม่ได้กำจัดพวก อ่าถ้าเป็นพวกไฟท็อปพวกอะไรพวกนี้มันต้องใช้ยา อ่าของของเฉพาะตัวนะแต่ตัวนี้เป็นแบบเหมือนกับว่า ฉีดไว้ป้องกันไม่ให้เชื้อรามัน อ่าขึ้น ตามบริเวณรอบโคนต้นหรือช่วย ให้ให้รากมันดูดซึมเข้าไปนะครับ อ่ามันเป็นคือผมเอามาใช้ในทางป้องกันนะผมไม่ได้เอามาใช้ในทาง รักษานะครับเออ นะครับเสร็จแล้วก็ จับใบนะครับ อ่า จับใบผมจะใส่หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นฉีดปุ๋ยฉีดยานะครับ เพราะว่าจากการทดลองมาแล้วเนี่ย ได้ผลค่อนข้างดีนะครับ มาครับเสร็จแล้วก็ผสมครับ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่อุปกรณ์ป้องกันด้วยนะครับ อุปกรณ์ป้องกันในการ เนื่องจากสารเคมีนะ โอเคครับ ก็หลังจากนี้เราก็นำไปพ่นกับต้นทุเรียนของเรานะ โอเคครับ ขอบคุณครับ